สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น Toyota Yaris นะครับคันนี้ก็มาสภาพเดิมๆเลยนะครับก็มาจัดหล่อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับก็ตัวนี้นะครับความกว้างหน้า แปด หลัง เก้า นะครับออฟก็เป็นหน้า สามสิบแปด นะครับหลัง สามสิบห้า นะครับสวยๆเลยนะครับยางก็เป็นเบอร์ สองศูนย์ห้า สี่ ห้าสิบเจ็ด นะครับยางยี่ห้อดันลอปนะครับชุดนี้เป็นล้อมือสองนะครับสภาพสวยเลยครับดูเลยครับโคตรลึกครับโคตรสวยนะครับแล้วก็ยางก็เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับดันลอปปียี่สิบเอ็ดก็ เนี่ยครับใส่ด้านข้างมองด้านข้างอันนี้รถเดิมๆนะครับด้านข้างนะครับล้นนิดเดียวนะครับปิ่มๆซุ้มนะครับดูด้านข้างนะครับผม ปิ่มซุ้มจริงๆนะครับด้านหลังนะครับ นี่นะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับใครที่สนใจล้อลาย เอส วัน หน้าแปดหลังเก้านะครับทรงประมาณนี้อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยช่วงล่างเดิมทุกอย่างนะครับมาก็ล้อเดิมนะครับก็ราคาก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับชุดนี้นะครับสวยๆเลยครับก็ยังไงถูกใจใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับคลิปสั้นๆนะครับรีวิวรถรอบคันนะครับว่าลาย เอส วัน สเปคนี้นะครับสเปคล้อแบบนี้สเปคยางแบบนี้ใส่แล้วเป็นแบบนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ร้านเติมแม็กซิ่งบางปะอินครับผม